นายยุทธนาหยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานที่จริง และเตรียมความพร้อมสำหรับการจะเปิดประมูลโครงการปรับปรุงและบริหารจัดการโครงการสนามกอล์ฟบางพระ ซึ่งอยู่บนที่ดินราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ชบ350 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ประมาณ 633 ไร่ 3 งาน 34 ตารางวา โดยสนามกอล์ฟบางพระเป็นสนามกอล์ฟเก่าแก่อันดับต้นๆของประเทศไทย สร้างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ต่อมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามาดำเนินการบริหารจัดการต่อ
ทางรัฐก็มีภารกิจหลายด้านนะไม่ว่าจะด้านประเมินด้านที่ราชพัสดุ อีกด้านหนึ่งก็ การนำที่ราชพัสดุเนี่ยมาหารายได้เข้ารัฐ ส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับบางพระ ซึ่งถือเป็นสนามที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ในอดีตแล้วนะอันนี้ก็ประมาณสัก60 ปีแล้วนะครับเราก็มาบริหารจัดการในการที่เราจะเปิดประมูลให้กับ ผู้ที่สนใจลงทุนเนี่ยในระยะเวลาบริหาร 30 ปี นะครับ ก็จะมีการกำหนดค่าธรรมเนียมเราก็เริ่มต้นที่ 283 ล้านบาท ตลอด 30 ปีนะครับ
ทั้งนี้ช่วงต้นปี 2560 กรมธนารักษ์ได้ดำเนินการขอคืนพื้นที่ราชพัสดุแปลงนี้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อนำมาส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว และกิจกรรมด้านสังคมตามนโยบายของรัฐบาล โดยจะนำมาเปิดประมูล ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ และผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเข้ารัฐให้เพิ่มมากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย
จริงๆถ้าดูการลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับคิดว่า ราคาที่กรมตั้งไว้ค่าธรรมเนียมค่าเช่ารายปีเนี่ยผมถือว่า ไม่ถึงกับแพงมากนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคนที่ลงทุนเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการที่จะจ้างแรงงานในชุมชนด้วย อย่างแคดดี้ก็มี 400-500 คนนะครับ ไหนจะมีพนักงานต้อนรับ นะครับในที่โรงแรมมีพนักงานต้อนรับที่คลับเฮาส์อะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าวันๆหนึ่งก็จะมีคนทำงาน 500 คน อันนี้ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะ สร้างแรงงานนะครับแต่ว่าส่วนเรื่องของรายได้ก็ถือว่า ก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะนำรายได้เข้ารัฐนะครับ ซึ่งตลอด 30 ปีเนี่ย เราคำนวณมาแล้วก็ จะมีรายได้เข้ารัฐไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท
โดยกรมธนารักษ์ได้ประกาศเชิญชวนเอกชนเข้าร่วมโครงการในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 และให้เอกชนที่สนใจเข้าซื้อซองประมูลณกรมธนารักษ์ในวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม 2564 ชั้น 5 อาคาร 72 ปี และยื่นซองประมูลในวันที่ 3 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยโครงการปรับปรุงและบริหารจัดการกิจการจะมุ่งเน้นให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ถือเป็นการเพิ่มการเก็บรายได้เข้ารัฐเพื่อพัฒนาประเทศต่อไป